คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีธนูกันนะครับทุกคนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับภาพรวมจะเป็นไงเรามาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวปีก่อนเลยนะดาวปีนะยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ ดาวมฤตยูนะในภพเรือนอริเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้เกี่ยวกับภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายก็ได้ นะ เรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพมีเกณฑ์การเจ็บป่วยแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะชาวธนูเนาะเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็ ดูแลเรื่องสุขภาพอาหารการกินออกกำลังกายพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับ แล้วเกี่ยวกับภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายเรื่องเครียดๆนะก็เกิดขึ้นกับชาวธนูนะเพราะฉะนั้นบางทีการศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมก็ช่วยได้นะครับสำหรับชาวธนูเนาะ มาดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เป็นดาวเกี่ยวกับการเงินนะครับการเงินมาอยู่ในเรือนสหัชชะก็ใช้จ่ายไปกับการเดินทางการพูดคุยการติดต่อ นะครับยังคงอยู่ที่เดิมนะดาวเสาร์อยู่ อีกประมาณไม่กี่เดือนเนี่ยก็ย้ายละนะแต่ที่ผ่านมาก็ชาวธนูก็ยุ่งอยู่กับการติดต่อเรื่องเกี่ยวกับการเงิน นะคืออยากจะได้เงินต้องเหนื่อยเอาง่ายๆนะเหนื่อยเป็นพิเศษต้องเดินทางต้องพูดต้องคุยกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละโอ้โหนะเหนื่อยนะครับแล้วเป็นดาวเสาร์เป็นดาวเครียดด้วยเครียดในการหาเงิน หามาได้ก็ต้องเครียดในการจับจ่ายใช้สอยนะสำหรับชาวธนูนะครับ มาดาวราหูนะดาวราหูเกี่ยวกับการเดินทางไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะครับ มันก็มีการติดต่อกับญาติพี่น้องมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็หรือว่าในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์นะ พอดาวพฤหัสเนี่ยดาวพันธุไปอยู่ในภพเรือนอรินะมีเกณฑ์การซ่อมบ้านซ่อมรถ นะหรือไม่ตัวเรานี่แหละตัวของ ชาวธนูเจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์การเจ็บป่วยต้องใช้เงิน นะหรือว่ารถบ้าน ที่อยู่อาศัยอาจจะมีปัญหาให้เราต้องเข้าไปซ่อมแซมจัดการแก้ไข นะ มีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็ พฤหัสไปอยู่ในภพเรือนอรินะครับเกี่ยวกับภาระหนี้สินก็ได้อาจจะมี บางคนก็ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะหรือว่าบางคนก็รีไฟแนนซ์รถบ้าน นะก็มีเกณฑ์ในช่วงนี้ก็เป็นได้ อันนี้เป็นภาพรวมๆนะ ของดาวปี ครับชาวธนูทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะทุกคนภาพรวมๆของชาวธนูนะ ดาวอังคารเนี่ยเขามาจากปุตตะนะก็วินาศไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะตรงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเจ็บป่วย แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีเกณฑ์การเดินทางนะอาจจะมีเกณฑ์ ใครมีลูกมีหลานมีบริวารน่ะในช่วงนี้อาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศเรียนต่อต่างจังหวัด อยู่ไกลๆนะช่วงนี้อาจจะต้องอยู่ห่างกัน แต่ถ้าเกิดใครไม่สบายใจ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะพอ เริ่มเข้าเดือนใหม่นะครับก็พาไปทำบุญนะครับ ทำบุญโลงศพทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธินะครับทำบุญโรงพยาบาล นะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดซะหน่อยจะได้สบายใจในทุกๆเดือนเนี่ยพี่ตี๋แนะนำนะทำบุญให้ตลอดนะครับเพื่อเป็นการแก้เคล็ด เวลามีปัญหาอะไรก็ ผ่อนหนักจะได้เป็นเบานะครับ มาดู เกี่ยวกับ ดาวศุกร์กันบ้างนะดาวศุกร์เนี่ยเขามาจากอริแล้วก็ลาภะไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะครับ ตรงนี้แล้วก็ดาวศุกร์ตำแหน่งนี้เขาเป็นอุดด้วยนะคือมีความ ดาวเขาค่อนข้างมีความเข้มแข็ง ตรงนี้พี่ตี๋มองว่ามันเหมือนกับ จะบอกว่า ทุกขลาภ นะ ได้เงินจากรถได้เงินจากบ้านได้เงินจากครอบครัว แต่ไม่ได้ได้มาฟรีๆนะได้มาจากการเป็นภาระ นะอาจจะมีสัญญาอาจจะมีอะไรที่มัน ยืดเยื้อนะครับ ต้องมีการผ่อนชำระต้องมีการ คือเอาง่ายๆไม่ได้ได้มาฟรีๆแล้วกันโชคลาภในครั้งนี้ไม่ได้ได้มาฟรีๆนะต้องคืนเขาแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ นะช่วงนี้ เรื่องของเงินเงินทองทองก็ใครๆเขาก็อยาก มีความเร่งด่วนทั้งนั้นนะได้มาแล้วค่อยๆจ่ายไปก็ยังดี นะครับนี่คือดาวศุกร์แล้วก็ มาดูดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยเขามาจากปัตตนินะครับปัตตนิแล้วก็กัมมะถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยพี่ตี๋มองว่าการงานน่ะดาวพุธตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์การงานของชาวธนูนะการงานค่อนข้างดีนะและอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะงานกับเงิน ถือว่าดีเลยนะและในเรื่องของการเงินเนี่ย ชาวธนูเนี่ยดาวอาทิตย์มาอยู่ในภพการเงินนะครับดาวอาทิตย์เขามาจากสุภะเงินต่างประเทศเงินออนไลน์เงินจากผู้ใหญ่เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พี่ตี๋มองว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งของชาวธนูที่ถือว่าดีนะการเงินดีนะครับการเงินดีเกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศต่างภาษา นะครับ การงานของชาวธนูนะครับการงานมีแนวโน้มดี นะครับการงานมีแนวโน้มดีได้คู่ค้าคู่สัญญาที่ดี นะครับ แล้วก็บางคนก็ได้งานใหม่ๆนะได้งานเกี่ยวกับ ได้งานจากออนไลน์ได้งานจากต่างแดน ถือว่าดีนะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดีนะ แล้วก็เรื่องของความรักนะครับ ดาวความรักของชาวธนูก็คือดาวพุธนะดาวพุธก็ไปอยู่ในเรือนสหชะก็ได้ตำแหน่งดีด้วยนะครับเป็นอุดมเกณฑ์ ใครที่แบบ จะบอกว่าโสดนะมีโอกาสได้พบเจอ จากการพูดคุยการติดต่อการเดินทางนะเรื่องของความรักแต่คนที่มีคู่ ก็ อาจจะต้องหนักแน่นเข้าไว้นะในช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์นิดนึงนะก็ต้องมั่นคงกับคู่ของเรานะครับ สำหรับเรื่องสุขภาพนะอย่างที่บอกนะช่วงนี้ภาระเยอะนะแล้วก็ดาวเกตยังอยู่ในภพเรือนการงานงานค่อนข้างจะยุ่งปวดหัวเครียดนะครับเครียดกับหลายอย่างเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเกี่ยวกับ ภาระค่าใช้จ่ายในบ้าน นะครับชาวธนูก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วย นะอย่าหักโหมจนเกินไปนะครับไอ้นี่เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ดูดวงให้สนุกนะครับทุกคนมีความสุขในทุกวัน นะ และทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในราศีต่อไปนะครับ คลิปนี้พี่ตี๋ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ